สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rev Rider วันนี้เราจะมาพูดถึง SUV ระดับตำนานอีกครั้งกับ Mitsubishi Pajero ปี 2026 รถยนต์ออฟโรดที่หลายคนรอคอยหลังจากที่รุ่น Pajero หยุดผลิตไปหลายปีตอนนี้ Mitsubishi ก็เตรียมกลับมาปลุกตำนานอีกครั้งด้วยโมเดลปี 2026 ที่ดูมีความทันสมัยและทรงพลังมากขึ้นกว่าเดิมครับ Pajero เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ปี 1982 โดย Mitsubishi Motor บริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่น Pajero ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานทั้งในเมืองและลุยเส้นทางออฟโรดอย่างจริงจัง โดยชื่อ Pajero นั้นมีที่มาจากเสือภูเขาในทวีปอเมริกาใต้ที่มีความคล่องแคล่วและทรงพลัง นี่คือรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่ชอบการผจญภัยและต้องการสมรรถนะที่เหนือกว่าในทุกสภาพถนน สำหรับ 2026 Mitsubishi Pajero รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของ SUV รุ่นใหญ่ที่หลายคนคิดถึงและจากภาพและข่าวลือที่เราเห็น เจ้า Pajero ใหม่จะมาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งและความทนทานตามแบบฉบับ Pajero ดั้งเดิมโดยมีข่าวและภาพการทดสอบวิ่งอยู่ที่ประเทศไทยด้วยเช่นกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันอาจจะเปิดตัวในหลายประเทศทั่วเอเชียในปี 2026 นี้ YouTube +1 พูดถึงการใช้งานและการขายกันบ้าง Pajero โดยทั่วไปนั้นได้รับความนิยมมากในหลายประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกกลาง ยุโรปเอเชียและออสเตรเลียที่คนชอบรถออฟโรดและ SUV ขนาดใหญ่มีความต้องการสูงอย่างไรก็ตามสำหรับรุ่นปี 2026 นี้ราคาขายจะมีตั้งแต่ระดับกลางจนถึงระดับสูง ขึ้นอยู่กับรุ่นและตลาดที่จำหน่าย เช่นในซาอุดิอาระเบีย Pajero ปี 2026 มีราคาตั้งแต่ประมาณ 126,000 ถึง 180,000 ริยาลซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำให้มันยังถูกจัดอยู่ในกลุ่ม SUV ขนาดใหญ่ที่น่าสนใจสำหรับครอบครัวหรือผู้รักการเดินทางไกล YayaMotor.com ในด้านสมรรถนะ 2026 Mitsubishi Pajero คาดว่าจะมีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งแบบเบนซินขนาด 3.5 ลิตร หรือแม้แต่ 3.8 ลิตร บางตลาดให้ข้อมูลว่าพละกำลังก็แรงถึง 250 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ดีใช้ระบบส่งกำลังอัตโนมัติและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยให้การลุยทางออฟโรดเป็นเรื่องง่ายขึ้น ตัวรถยังมีความจุที่นั่งสูงถึง 7 ที่นั่งทำให้มันเหมาะทั้งการใช้งานทั่วไปและการเดินทางเป็นกลุ่มหรือครอบครัว YayaMotor.com +1 ในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้น้ำมันหรือ Fuel Efficiency จากข้อมูลที่มีการเผยแพร่ Pajero รุ่นใหม่นี้อาจมีอัตราการใช้น้ำมันอยู่ราวๆ 13.0 ถึง 13.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานของรถ SUV ขนาดใหญ่ที่มีเครื่องยนต์สมรรถนะสูง จึงเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานข้ามจังหวัด แต่ถ้าใครหวังว่ามันจะประหยัดเท่ารถยนต์นั่งเล็กๆ ก็ต้องเข้าใจว่า Pajero ถูกออกแบบมาสำหรับกำลังและการบรรทุกมากกว่า YayaMotor.com ความสามารถและ Capability ของ Pajero รุ่นปี 2026 นั้นจัดว่าไม่ธรรมดาเพราะมันยังมีพื้นฐานระบบขับเคลื่อน 4x4 ที่ช่วยให้ลุยทางสมบุกสมบันได้อย่างมั่นใจ และด้วยช่วงตัวถังที่แข็งแรงระบบช่วงล่างที่ปรับได้พร้อมกับระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบช่วยขับขี่ต่างๆทำให้มันสามารถรองรับทั้งการลุยทางขึ้นเขา ลงห้วยหรือแม้แต่ขับบนถนนปกติก็ยังคงมีความนุ่มนวลและปลอดภัยในระดับที่ดี ในแง่ของจุดเด่นหรือ Selling Point ของ Pajero 2026 นั้นมีหลายข้อที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยห้องโดยสารขนาดใหญ่และสะดวกสบาย เทคโนโลยีช่วยขับขี่ความปลอดภัยที่ครบครัน และระบบขับเคลื่อน 4x4 ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยแบบออฟโรด อีกทั้งยังมีความสามารถบรรทุกและลากจูงที่สูง เหมาะสำหรับคนที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง หรือการเดินทางไกล สำหรับราคาในตลาดต่างประเทศอย่างในปากีสถานมีรายงานว่า Pajero 2026 อยู่ราวๆ 10,754,000 รูปีปากีสถาน หรือราวๆ 38,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณจะได้รับจากรถ SUV ระดับนี้ทั้งสมรรถนะความสะดวกสบายและสมรรถนะในการลุยเส้นทางต่างๆ C Caprice สรุปแล้ว Mitsubishi Pajero 2026 เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยเทคโนโลยีใหม่การออกแบบที่ดูล้ำสมัยและสมรรถนะที่พร้อมจะลุยในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปผจญภัย Pajero ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณเป็นแฟนรถ SUV ที่ชอบทั้งความแข็งแกร่งและความสะดวกสบาย ตัวนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ ของคุณแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับข้อมูลรถเด็ดๆจาก Rev Rider ขอบคุณครับ